ณ คืนวันมหามงคล ที่พลังจักรวาลไหลรวม ที่ฟ้าโปร่ง ดินสงบ ลมหายใจเชื่อมโยงโลกภายในกับภายนอก ข้าพเจ้าขอประกาศเจตนาบริสุทธิ์ ตั้งใจสวด ตั้งใจภาวนา ตั้งใจทำความดี เพื่อเปิดเส้นทางชีวิตให้สว่างไสวด้วยบุญกุศล ให้ความเมตตาแผ่ขยาย ให้ปัญญาเบิกบาน และให้โชคลาภความสำเร็จเข้ามาอย่างสมดุลงดงามตามครรลองแห่งธรรม อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกวิทู อโนตโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมโม สุปฏิปันโน สุธัมโม มหาเตโช ปัญญาปภาโสถิลาภัง ปวัตตตุ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อายสมา มหาเมตัง สุขัง สันติชัยมังคลัง สัพพทา โหตุ
เป็นคราอันประเสริฐที่ดวงดาวเดินเรียงตรง สายลมสงบ น้ำสว่าง แผ่นดินแผ่วพลังอ่อน ราวกับทั้งจักรวาลน้อมรับจิตศรัทธาของมนุษย์ผู้ตั้งใจดี กระแสบุญแห่งทิศทั้งแปดแผ่ขยาย กระแสโชคแห่งทิศทั้ง 12 ห้วง หลั่งไหลเข้าหาผู้เปี่ยมด้วยความตั้งใจบริสุทธิ์ เป็นวันแห่งการเริ่มต้น เป็นวันแห่งการล้างใจ เป็นวันที่ผู้มีบุญพร้อมได้รับ และผู้มีศรัทธาพร้อมเปิดรับพลังแห่งความสำเร็จ ความสำราญ ความอุดมสมบูรณ์ นะ ชา ลิ ติ นะ มะ ภะ ทุ นะโม พุทธายะ พุทธัง อธิฏฐานัง ธัมมัง อธิฏฐานัง สังฆัง อธิฏฐานัง ในวันนี้ เทพเทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ ผู้คุ้มครองสรรพชีวิต ต่างประทานกระแสบุญเพื่อปลดภาระชีวิต ชะล้างเคราะห์เก่า เปิดประตูบุญใหม่ให้กับผู้ภาวนา ผู้เปิดใจ ผู้ตั้งมั่น